Hello สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม นะครับ วันนี้กลับมาพบกับ Teacher James อีกแล้วนะครับ กับภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับ วันนี้คุณครูเจมส์จะมาสอนนักเรียนเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์นั่นเองคำศัพท์ในบทที่หนึ่งนะครับ อย่างแรกนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเนื้อหากันวันนี้นะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องใช้นะครับหนึ่งที่ต้องเตรียมหนึ่งนะครับ สมุดเล่มหนาภาษาอังกฤษครับ สมุดเล่มหนาคือวิชาของคุณเจมส์เนี่ยจะให้เขียนซะส่วนใหญ่นะครับ ในเล่มในสมุดนะครับ ตอนเปิดเทอมก็ต้องใช้เล่มนี้นะครับ สมุดเล่มหนานักเรียนไปเตรียมมาเลยนะ ไปหยิบมาเลยสองดินสอยางลบอ่าต้องเขียนนะครับสามหนังสือแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะครับ คือเล่มนี้นี่เล่มนี้ ถ้านึกไม่ออกคือเล่มนี้นะอ่าแต่ก่อนก่อนที่เราจะไปเริ่มนะเดี๋ยวคุณจะสอนก่อนว่าให้นักเรียนเปิดสมุดเล่มหนานะ สมุดเล่มหนา แล้วก็เขียนคำศัพท์เหล่านี้ที่ครูเจมให้มาเนี่ยลงไปในสมุดเล่มหนานะครับ โดยไม่ต้องเขียนวันที่ก่อนนะ เพราะว่าวันที่เนี่ยครูเจมค่อยสอนตอนเปิดเทอมนะครับ สอนเขียนวันที่ภาษาอังกฤษนะครับอ่ะมาดูคำแรกก่อน ตอนนี้นักเรียนถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยจดไม่ทันเขียนช้าอย่างเงี้ยสามารถกด stop กดหยุดวิดีโอได้นะนะครับอ่ะคำที่หนึ่งนะครับ shoes shoes คำว่า shoe คำนี้นะครับ ที่จำที่มันต้องเติม s เพราะว่ารองเท้ามันมี มันไม่ได้แปลว่าหลายคู่นะ แต่ว่ารองเท้าเนี่ยมันมีสองข้างนั่นเอง รองเท้าเลยเป็นคำที่ยกเว้นนะครับเลยต้องเติม s ตลอดเวลานะครับ shoes เติม s รองเท้า shoe แปลรองเท้านะ รองเท้าผ้าใบต่างๆเนี่ยเรียก shoe นะครับอ่าต่อไปชุด dress นะครับ D R E S S ชุด dress สำหรับผู้หญิงนะครับอืมอ่าใส่ทีเดียวก็คือได้ทั้งตัวเลยนะครับชุด dress ต่อไป coat นะครับ C O A T C O A T coat เสื้อกันหนาวนะครับ นี่อย่างนี้เลยเสื้อโค้ทใส่ตอนอยู่ในหิมะอากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับอ่าถ้าไปเร็วไปก็ถ้าคุณเจมไปเร็วเกินไปจดไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอได้นะ ต่อไปนะครับ jacket นะครับ jacket J A C อ่านว่า Jack K E T อ่านว่า ket นะครับไม่ใช่อ่าไม่ใช่คำว่า get เหมือนที่คุณเจมเขียนอย่างนี้นะ อันนี้เป็นภาษาไทยนะฮะเสื้อแจ็คเก็ตแต่ภาษาอังกฤษอังกฤษภาษาอังกฤษอ่านว่า jacket นะครับ jacket อ่าคือเสื้อวอร์มร่างกายเวลาแบบออกกำลังกายอย่างนี้นะครับอ่า ต่อไป P A double R นะครับ R สองตัวอ่าน double R ได้นะ O T parrot parrot แปลว่านกแก้วนะครับ นกที่มีสีสันสวยงามนะครับ ในทีวีเนี่ย นกแก้วนะ parrot ต่อไป fish F I S H fish แปลว่าปลานะครับ หลายคนคงรู้จักคำว่าปลาเนาะ ต่อไป อันนี้ก็รู้จักแน่นอนนะครับ D O G dog D O G dog สุนัข อ่า ต่อไปนะครับ คำนี้นะครับ R A B B I T R A B B I T rabbit rabbit กระต่ายนะครับ นี่กระต่าย ต่อไป B R E A D B R E A D bread bread แปลว่าขนมปังนะครับ อ่า ไม่ว่าขนมปังจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่า ที่เป็นแป้งนุ่มๆอย่างเงี้ยเขาเรียก bread หมดเลยนะครับ เหมือนขนมปังฟาร์มเฮาส์ที่มันเป็นแผ่น ที่นักเรียนเอาเนยทา เอาช็อกโกแลตทา หรือเอาแบบนมข้นหวานบีบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า bread เหมือนกันนะครับ bread ขนมปัง ต่อไป chicken หลายคนคงพูดว่า chicken chicken ไม่ใช่นะ ฝรั่งเขาไม่ได้เรียกว่า chicken เขาพูดคำว่า chicken นะครับ คอควายนะ chicken แปลว่าไก่ นี่ ไก่ cheese นะครับ cheese C H E E S E cheese คำนี้แปลว่า cheese อ่านว่า cheese แล้วก็แปลว่า cheese เลยนะครับ คำเดียวกันอ่านเดียวกันเหมือนกันเลย cheese ก็คือ นมที่เอาไปแปรรูปเป็นชีสนะครับ ต่อไป carrots อีกครั้งนะครับ carrots carrot ก็แปลว่าผักที่คือแครอทผักแครอทนะครับ แล้วก็เติม s เพราะว่ามีสองมีสองหัวนะครับ carrots เติม s ต่อไปกบเหลาดินสอนะครับ sharpener sharpener นะครับ S H A R P sharp คำนี้ จริงๆมันแปลว่าแหลมคมนะครับ sharpener ก็คือเอามารวมกันปุ๊บ มันเป็นที่เหลาดินสอนั่นเอง sharpener เพราะมันมีความคมนะครับ มีมีดด้วยเห็นไหม sharp คมด้วย คมเหมือนมีด pener ก็คือกบเหลาดินสอนะครับ ต่อไปคำนี้ ruler ruler แปลว่าไม้บรรทัด อ่าที่นักเรียนเอาไว้วัดนะครับ ruler R U L E R อีกครั้งนะครับ R U L E R ห้าคำห้าตัวพูดผิด R U L E R ไม้บรรทัด ต่อไปนะครับ school bag นะครับ S C H O O L school คำนี้แปลว่าโรงเรียนนะครับ school bag school แปลว่าโรงเรียน ส่วน bag bag คำนี้แปลว่า กระเป๋าครับ กระเป๋าทั่วไปเลย school bag ก็คือกระกระเป๋า โรงเรียนก็คือกระเป๋าหนังสือที่เราหิ้วมาที่โรงเรียนนะครับ อันนั้นเลยนะ ต่อไปครับคำนี้ pencil P E N C I L P E N C I L pencil แปลว่าดินสอ นี่ดินสอ ต่อไปคำนี้ครับ case C A S E C A S E นะครับ case คำนี้นะครับ แปลว่ากระเป๋าอันเล็กๆครับ อ่า พอดีถือมือ พอดีพอดีถือครับ case กระเป๋าเล็กๆที่เอาไว้ใส่ดินสอครับ ก็คือกระเป๋าดินสอนั่นเองนี่สีชมพูนี้นะครับ pencil case กระเป๋าดินสอนะครับ ทีนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วนของ exercise three นะครับ หรือแบบฝึกหัดหน้าที่สามนะครับ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้นักเรียนจดคำศัพท์เหล่านั้นใส่ในสมุดแล้ว ทีนี้คุณครูเจมจะให้ในหน้าแบบแบบฝึกหัดหน้าที่สามเนี่ยจะมีหมวดต่างๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมในสี่หมวดเนี่ยนักเรียนให้ใส่ให้ตรงกับหมวดหมวดนั้น เช่น หมวดที่หนึ่งนะครับ clothes C L O T S E S clothes เสื้อผ้าเสื้อผ้านะครับ นักเรียนก็เอาพวกเสื้อผ้าต่างๆ เครื่องนุ่งห่มต่างๆเนี่ยมาใส่ในหมวดนี้นะครับ ในช่องนี้ อย่าเอาคำว่าสัตว์เอานกแก้วเลยมาใส่ในนี้ไม่เกี่ยวกันนะ ต่อไปอันที่สองครับ animals เติม s แปลว่าสัตว์นั่นเองนะ นักเรียนก็เอาสัตว์ต่างๆเนี่ยมาใส่ในช่อง animals นะครับอย่าเอาไก่นะ chicken ไก่อย่างนี้ไม่ใช่นะ อันนั้นเนื้อไก่นะครับ ต่อไปครับ food นะครับ food คำนี้แปลว่าอาหาร ให้นักเรียนเอาพวกชื่ออาหารต่างๆ cheese chick อ่า chicken bread carrot อะไรเงี้ย มาใส่ในช่องนี้นะครับ อ่าส่วนช่องสุดท้ายนะครับ school things school things แปลว่าสิ่งของในโรงเรียนนะครับ ก็เป็นพวกสิ่งของที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนนั่นเอง นะครับ เอามาใส่ในช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่าภารกิจสำหรับวันนี้นะครับ จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งเลย ให้นักเรียนเขียนจดคำศัพท์ก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็ ทำแบบฝึกหัด หน้าที่สามนะครับ โดยเอาคำศัพท์เหล่านี้มาใส่ให้ตรงกับหมวดของมันนะครับ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจจริงๆ ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้สถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยนะครับ เดี๋ยวเปิดเทอมครูเจมส์จะมา สอนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูเจมส์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย